อ้าวใครบอกให้นอนเอาหัวลง ตาที่ต่ำแบบนั้นล่ะครับหนูจะลุกได้ไหม เอาเอาหนึ่ง สอง เอาหนึ่ง เอาสอง เอาแล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ช้างเด็กนอนผิดท่าครับลุกไม่ขึ้นครับเอา เอาขอตัวช่วยหน่อยครับค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะเป็นหมอนสวยๆค่ะเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะมีสามแบบสามสีนะคะนี่ค่ะ นี่คืออีกด้านหนึ่งนะคะมีสีฟ้าชมพูแดงอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของหมูดาวนะคะ เอาไว้เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำแล้วเราก็มีเสื้อเด็กนะคะ มาให้บริการแล้วนะคะนี่ค่ะมี S M L เอ็กซ์ แอล นะคะสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมารีวิวของฝากนะคะ จากท่านมหา ณรงค์ฤทธิ์นะคะ เป็นผู้จัดส่งมาให้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรนะคะ โอ้โห หอมเลยค่ะหอมหอม นี่ค่ะพ่อมาดูใกล้ๆ เป็นแตงไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ ช้างเรากินดูว่าเขาจะกินได้ไหม น้องดาวจะกินไหมเดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลองให้หมูดาวกินค่ะว่าจะกินไหม อ้าวให้เป็นลูกเลยนะคะ มันก็จะเหมือนแตงกวา กินไหมครับ ช่างใจอยู่ค่ะว่าจะกินหรือไม่กิน เดี๋ยวเหลือแม่แป้งกับพี่เดือนนะคะเราจะเอาไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนด้วย
อร่อยไหมหมูดาวอร่อยไหมลูก อืมหมดเลยแป๊บเดียวแม่
เดือนครับก่อน
เดี๋ยวไปดูพี่เดือนเราครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่โยนให้พี่เดือนนะครับเพราะว่าพี่เดือนเราเป็นหนุ่มแล้ว อ่า ก็หยิบได้นะครับก็หยิบได้ ถ้าสมมติว่าแม่ดาวจะเอาไปใส่ตรงที่งวงผมก็ต้องเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ เราไปดูแม่แป้งกันครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลนะคะ วันนี้คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ ไปที่แปลงหญ้านะคะ ไปตัด พันหญ้าเตรียมพันหญ้าไว้ปลูกนะคะ ดูค่ะ เห็นคุณตามาหมูดาว อ้าวพนะเฮ็ดไซพุ่นน่ะพุ่นน่ะ กลัวไหมกลัวไหมครับโอ้คุณตาบอกนอนลงนอนลงหมูดาว โอ้ เออเจอเจอลูกยอคุณตาค่ะนี่ดู <laughs> วันนี้คุณพ่อไม่อยู่นะคะ ปล่อยให้คุณแม่ดูแลลูกทั้งสามคนนะคะ ดูค่ะ หมูดาวเรา ได้ทีค่ะ คุณพ่อไม่อยู่นะคะนี่ ปล่อยให้คุณแม่เอาน้ำให้ลูกชายกินนะคะ ก็สภาพจะประมาณนี้แหละค่ะ พอทำความสะอาดเสร็จ ก็จัดการเรื่องเอาลูกช้างกินน้ำนะคะ ส่วนแม่แป้งเรายังไม่ได้กินเลยค่ะ เพิ่งทำความสะอาดเสร็จ วันนี้คุณพ่อ สมองนิดนึง ให้คุณแม่ทำความสะอาดลูกช้างทั้งสามเชือกนะคะ ก็ของพี่เดือนเรา พี่เดือนเรานี่คุณพ่อก็ ย้ายที่ผูกให้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าก็ผูกใต้ร่มไม้นะคะ ให้คุณแม่ทำความสะอาดแล้วก็ไปผูกตรงนั้นนะคะ ตรงใกล้ๆพี่บุญคองนะคะ ส่วนคุณแม่ก็ทำความสะอาดเรื่อยๆค่ะ เหลือของหมูดาวนะคะ ก็กลัวมันค่ำก็เอาหมูดาวกินน้ำก่อน ถึงจะไปทำความสะอาดนะคะ ดูค่ะ คุณพ่อเอาออกมาผูกข้างนอกให้นะคะ ให้คุณแม่ทำความสะอาดบริเวณ บ้าน ให้ลูกๆนะคะ แต่เอาน้ำให้หมูดาวกินเสร็จมาเจอทีเด็ดของหมูดาวค่ะ คุณแม่ก็ต้องมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูความน่ารักของหมูดาวก่อน ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ ทำเฉพาะบริเวณตรงที่หมูดาวเล่นนี้นะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดก่อน เรามาลดน้ำให้ลูกช้างมันก็จะแฉะ แล้วก็กวาดทำความสะอาดไม่สะอาดนะคะ จะทำให้เกิดเชื้อโรคได้ เราก็ต้องทำความสะอาดก่อน ถึงจะอาบน้ำให้ลูกชาย เอฟ ซี ได้ค่ะนี่ดู จับลูกหมูอาบน้ำค่ะ ไม่ใช่จับลูกช้างอาบน้ำนะคะนี่ อย่า ดูค่ะดู อาบให้สะอาดแล้วก็เป็นสภาพโอบแป้งชุบแป้งทอดเหมือนเหมือนเดิมเลยค่ะนี่ อายะ ดาว พ่อมาอยู่ขอเสียงหน่อยครับ หนูดาวครับ คุณแม่ขอเสียงหน่อย น้องดาวครับหูเล่นฝุ่นตลบเลยค่ะ เอฟ ซี ดูค่ะ อายะ อือหืออือหือ ขอเสียงหน่อยครับ เย่ น้องดาวครับขอเสียงหน่อยครับทำอะไรลูก ทำอะไรลูก ทำอะไรครับนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวโซ่ติดนะลูกโซ่ติดนะครับคุณแม่ช่วยไม่ได้นะ อ้าวใครบอกให้นอนเอาหัวลง ตาที่ต่ำแบบนั้นล่ะครับหนูจะลุกได้ไหม เอาเอาหนึ่ง สอง เอาหนึ่ง เอาสอง เอาแล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ช้างเด็กนอนผิดท่าครับลุกไม่ขึ้นครับเอา เอาขอตัวช่วยหน่อยครับ ขอแรงใจให้หมูดาวด้วยครับหนึ่ง สอง สาม เอาแล้วครับหมดแรงแล้วครับ หมดแรงไปแล้วครับ หนึ่ง อ่า เล่นจนหมดแรงลุกไม่ขึ้นอ่ะทีนี้เอาเอาเอา เอาทำไงครับ ทำไงครับหนึ่ง เอ้ย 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 หนูดาวหนูทำไมทำให้แม่ใจหายแบบนี้ลุกขึ้น ไอ้ยะ ลุกเอาเอาเอา ดาว หนึ่ง สอง อ้าวลุกได้แล้วค่ะลุกได้แล้ว เย่ เอาคานมาคานมา มาเลยมาเลยมาเลย ขอเสียงหน่อยครับ ห้ามโยนดินใส่แม่นะครับโอ้โห โอ้โห ขอเสียงหน่อยครับ ลูกดาวครับ คุณแม่ขอเสียงหน่อยครับ แหม มีความสุขจริงนะเจ้าอ้วน ห้ามเอาหัวลงไปตรงนั้นอีกนะครับเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น ดูท่ายิ้มค่ะดูท่ายิ้ม มีความสุขค่ะได้เล่นคุณพ่อไม่อยู่ โอ้โห ไอ้ยะ เดี๋ยวหนูก็ลุกไม่ขึ้นอีกลูก ดูสิทำอะไร หนูทำอะไรครับ โอ้โหคึกใหญ่เลยคึกใหญ่เลยหนูคึกใหญ่เลย เนี่ยค่ะลูกช้างอารมณ์ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตแจ่มใสเล่นกินนอนเป็นเรื่องธรรมชาติของช้างเด็กนะคะ อายะ อายะ ยายาเล่นบ่แม่นยางอะได้นี่ยา ถ้าเกิดมันติดคอแม่ช่วยหนูไม่ทันนะลูกแม่คนเดียวมันเป็นโซ่นะลูกไม่ใช่เชือก ถ้าเชือกหนูก็ขาดเหมือนเมื่อเช้าไง เมื่อเช้าเชือกขาดนะคะ หมูดาวเราวิ่งไปหากล้วยค่ะ คุณพ่อก็มัวแต่เอาโซ่นะคะคุณลูกก็วิ่งไปหากล้วยถล่มกองกล้วยค่ะไม่ใช่ว่าเราไป ย่ำทิ้งหรือว่าเหตุใดนะคะหมูดาวหลุดแล้วเคยได้กินกล้วยตรงนั้นค่ะวิ่งไปเลยค่ะคุณแม่ร้องคุณพ่อก็มัวแต่ หาโซ่นะคะไม่ทันค่ะคุณลูกก็ไปถล่มกองกล้วยค่ะโห สุดยอด ว่าไงครับ ว่าไงครับอ่ะหยุดเลย หยุดเลยห้ามโยนใส่แม่นะคนเก่งโอ้โหมันกระเด็นกระดอนโดนแม่แล้วคุณหนู คุณหนูดาว แหม ลูกหักลูกแพงของ เอฟ ซี เล่นจนไม่เห็นตาแล้วนั่น โอ้โห ไงครับไงครับ ไงครับ เดี๋ยวหนูก็ลุกไม่ขึ้นนานเห็นไหม นานเห็นไหม โกงก้นโกงก้อยเอ้าเอ้า ดูครับดูครับ ดูครับ ความดื้อความซนของอ้วนครับ เล่นจนไม่เห็นลูกกระตาเลยนี่ เยอะ เยอะ เอาขอเสียงหน่อยอ้วนเร็วขอเสียงหน่อยโยยโยยโยยจุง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  ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ครอบครัวดาวเคียงเดือนนะคะ ที่ทำให้ครอบครัวดาวเคียงเดือนมีวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์นะคะที่ช่วยแนะนำในทุกๆเรื่องนะคะ ที่คอยสนับสนุนพวกเรานะคะชาวช้างให้มีรายได้เสริมจนถึงทุกวันนี้นะคะลูกช้างก็เราก็ได้กินอิ่มนอนหลับค่ะ หลังจากที่แต่ก่อนกินนะคะแต่ว่ามันไม่มีอาหารเสริมเหมือนเดี๋ยวนี้ไงคะแต่ก่อนกินหญ้า กินต้นสับปะรดแต่ไม่มีอาหารเสริมเป็นพวกผลไม้ แต่ทุกวันนี้ก็โห ลูกช้างตัวไหนไม่อ้วนเป็นไปไม่ได้ละค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี เลี้ยงดีนะคะนี่ ทุกเชือกค่ะ <laughs> ไม่เฉพาะแต่ดาวอ้วนนะคะทุกเชือก กินอิ่มนอนหลับ ก็เอื้อนเป็นหมูอย่างนี้แหละค่ะ เยี่ย นี่ครับ ดูนะคะ น้องดาวเราล่าเริงสดใสค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะล่าเริงดีนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ โอ้กินแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ ทุกวันดูดู โหน่ารักน่าชังมากเอาหัวลงอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะลุกขึ้นหรือเปล่า เอาหนึ่ง เอาสองลุก สามลุก ไอ้เยอะสี่ลุกเอ้ยกว่าสิลุกได้เนาะ จักว่านอนทายยัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ